โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน 10 อันดับเครื่องจักรสุดเท่ในยูกิโอกันนะฮะ ก็ไม่ใช่การจัดอันดับแบบเป็นทางการนะฮะ ไม่จำเป็นต้องกังวล ดังนั้นแล้วเราจะมาจัดอันดับกันแบบสนุกสนานว่าใน 10 อันดับสุดเท่นี้จะมี monster ตัวไหนบ้างในยูกิโอที่มาติดอันดับบ้าง แต่ว่าเราจะเน้นความเท่เป็นหลักเลยนะฮะ ทีนี้เราไปฟังกันดีกว่า เริ่มจากอันดับที่ 10 นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ Antigear Chaos Giant นะฮะ เป็นร่างฟิวชั่นของแอนติเกียถึง 4 ใบเลย แม้ว่าจะใช้ cost ในการอัญเชิญค่อนข้างที่จะหนักมาก แต่นี่ก็คือเป็นไพ่ตายที่ deck แอนติเกียเนี่ยควรที่จะมีติด deck ไว้นะฮะ ด้วยพลังโจมตีถึง 4,500 รวมถึงที่ว่าการ์ดเนี่ยไม่รับผลการ์ดเวทแล้วก็กับดักด้วยนะทำให้ monster ตัวนี้สามารถที่จะฝ่าแผงหลังไปได้ค่อนข้างไม่ยากเท่าไหร่ นอกจากนี้นะฮะ ในตัวของ Chaos Giant เนี่ยยังมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ที่ว่าสามารถโจมตี monster อีกฝ่ายได้ทุกตัวนะฮะ ตัวละครั้ง แต่แค่นั้นมันก็ยังไม่สะใจวัยรุ่นพอ เพราะว่าการจู่โจมแต่ละครั้งเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นการจู่โจมแบบเจาะพลังป้องกันได้ หรือง่ายๆ ก็คือต่อให้ตั้งป้องกันไว้ ก็โดน damage อยู่ดีนะฮะ และที่สะใจยิ่งกว่าก็คือในช่วง Battle Phase นะฮะ อีกฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถสั่งใช้งาน Effect Monster ได้เลย มันเลยทำให้การ์ดใบนี้นะฮะเป็นการ์ดที่น่ากลัวมากในตอน Battle Phase นอกจากเอฟเฟกที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วดีไซน์ของมันเนี่ยก็ดูเท่แล้วก็ดูดันถูกใจผมมากๆเลย เรียกได้ว่าดีกว่า Ultimate Golem ซะอีกนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 9 ซึ่งนั่นก็คือ A2C Dragon Buster Cannon เป็นร่างรวมขั้นสุดยอดของ ABC Dragon Buster กับ XYZ Dragon Cannon นะฮะ ซึ่งมันมาพร้อมกับเอฟเฟกต์สุดอลังการเลย นั่นก็คือเมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดเวทมนต์กับดักหรือว่า Effect Monster เราสามารถที่จะทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ เพื่อ negate การใช้งาน แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ ฟังดูผิวเผินนะ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะมันก็ดูธรรมดาไม่ใช่เหรอ ก็แค่ทิ้งการ์ดบนมือเพื่อ negate อะไรอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าหากว่ามันเป็น negate เฉยๆธรรมดา มันก็ธรรมดาแหละฮะ แต่ว่าผมยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะครับว่ามัน negate ได้ 1 ครั้งต่อ turn นั่นหมายความว่าตราบเท่าที่เรายังมีการ์ดบนมือทิ้งเป็น cost อยู่เรื่อยๆนะฮะ เราจะสามารถ negate อีกฝ่ายได้จนอีกฝ่ายเนี่ยแทบไม่เหลือการ์ดเล่นเลยก็ว่าได้นะฮะ เท่านั้นไม่พอเจ้าเนี่ยมันยังมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราคิดว่าโอ้สถานการณ์ไม่ดีแล้ว สงสัยไอ้ A2C ของเราเนี่ยจะโดนเล่นงาน เราก็สามารถที่จะ change หนีได้ด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ซึ่งนั่นก็คือ banish การ์ดนี้เพื่อที่จะเรียก ABC Dragon Buster กับ XYZ Dragon Cannon ที่ออกจากเกม กลับมายังสนามได้ทั้งคู่เลยนะฮะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการแยกร่างหนีอะไรฮะ เรียกได้ว่าหากว่า negate จนน่ารำคาญไม่พอแล้ว มันยังมีเอฟเฟกต์หลบแบบดิจิตอลหลังจากคลายร่างอีกด้วยนะฮะ และพอคลายร่างเสร็จเราค่อยกลับมารวมร่างใหม่ก็ได้ <laughs> เรียกได้ว่าโอ้โห มันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะฮะ แม้ว่าดีไซน์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยสุดก็ตาม แต่ความขลังของหุ่นประกอบร่างเนี่ยมันไม่ธรรมดา หากคุณชอบหุ่นประกอบร่าง เจ้านี่จะต้องติดอันดับหนึ่งในใจคุณแน่นอน ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 8 ซึ่งนั่นก็คือ Cyber Dragon Infinity ในเหล่า Cyber Dragon Card ทั้งหมดที่ผมเคยเห็นมา ผมให้ Infinity เนี่ยสวยสุดแล้ว เพราะนอกจากว่าพี่แกเนี่ยจะมีดีไซน์ที่แบบว่าเล่นสีตรงกันข้ามเพื่อนเลย ถ้าหากว่าสังเกตนะฮะ ไอ้ Cyber Dragon ตัวอื่นๆเนี่ยมันจะเน้นสีขาวอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มาแปลกเพราะว่ามันจะเน้นดำแล้วก็ตัดแดงนะฮะทำให้ Cyber Dragon ร่างนี้ดูหล่อขรึมแล้วก็ดูแพงมาก เอฟเฟกก็จัดได้ว่าไม่เบามาตั้งแต่สมัยก่อนและสามารถที่จะ negate แล้วก็ทำลายผลของการ์ดอีกฝ่ายได้ turn ละครั้งด้วยการถอด overlay 1ใบออกจากตัวนะฮะ แถมถ้าหากว่ากลัวว่าการ์ดนี้เนี่ยมันจะหมด overlay ก็ไม่มีปัญหาเลย เนื่องจากว่าการ์ดนี้นะฮะ turn ละครั้งเนี่ยมันสามารถที่จะดึงเอา monster ตัวอื่นที่ตั้งโจมตีอยู่บนสนามเนี่ยมาเป็น overlay ได้ เรียกได้ว่าจะดึงของเขาดึงของเรามาเป็นวัตถุดิบเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะฮะเท่านั้นไม่พอพลังโจมตีของการ์ดนี้จะเพิ่มขึ้น 200 ต่อ overlay ในตัว 1 ใบอีกด้วย เรียกได้ว่าสมัยที่มันออกมาแรกๆเนี่ยโอ้โหมันแกร่งมากๆเลยฮะแล้วก็เป็นการ์ดที่ออกมานานมากแล้วเช่นกันเป็น Cyber Dragon ที่ผมชอบที่สุดนะฮะชอบจนถึงขนาดที่ว่าผมมีการ์ดจริงใบนี้เก็บไว้นะฮะแต่ว่าทั้งๆที่ตัวผมเนี่ยไม่มี deck Cyber Dragon นะฮะแต่ว่ามีการ์ดจริงใบนี้เก็บไว้เอาไว้ดูเล่นมันสวยมากเลย ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 7 นะฮะซึ่งนั่นก็คือ Cyber Darkness Dragon ก็ยังคงอยู่กับการ์ดของเรียวนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็น Cyber Dark แทน แล้วก็ Cyber Darkness เนี่ยคือร่างที่ผมชอบที่สุดแล้วนะฮะมันเกิดจากการรวมร่างของการ์ด Cyber Dark ถึง 5 ใบเลย แม้ว่า stat ของมันเนี่ยจะดูต่ำต้อยมากเพราะว่าโอ้โหใช้การ์ดรวมร่างถึง 5 ใบ แต่ว่า stat ได้แค่ 2,000 เนี่ยนะแต่เอฟเฟกของการ์ดนี้ก็ถือว่าไม่เบานะฮะเพราะว่าเมื่อมันอัญเชิญแบบพิเศษออกมาแล้ว มันจะสามารถนำเอา monster เผ่ามังกรหรือว่าเครื่องจักรจากสุสานเราเนี่ยมาสวมใส่ได้นะฮะแล้วก็จะได้รับพลังโจมตีเท่ากับ monster ที่นำมาสวมด้วย แถมการ์ดนี้ก็ยังมีความสามารถที่จะ negate ได้ดีเยี่ยม เพราะว่าหากอีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดหรือว่าเอฟเฟกต์นะฮะเราสามารถที่จะส่งการ์ดสวมใส่บนสนามเราลงสุสานเพื่อที่จะ negate การใช้งานแล้วก็หากทำสำเร็จทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ไม่จำกัดการใช้ต่อ turn นะฮะตราบเท่าที่ยังมีการ์ดสวมใส่เหลืออยู่บนสนามเรา เราก็สามารถที่จะ negate ได้เรื่อยๆ นั่นก็เลยทำให้ Cyber Darkness Dragon เนี่ยมีความน่าเกรงขามอยู่พอสมควรเลย และก็แน่นอนนะฮะว่าดีไซน์พวกหุ่นรวมร่างเนี่ยผมชอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องติดชาร์ตแน่นอนอย่าง Cyber Darkness ใบนี้ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 6 นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ Perfect Kikaio หรือว่าราชันจักรกลร่าง Perfect การ์ดสมัยเก่าตั้งแต่ยุคของมูโตยูกิเลยนะฮะ แต่ว่าความเท่เนี่ยผมยังมองว่ามันไม่ล้าสมัยนะ ราชาจักรกลร่าง Perfect เนี่ยเรียกได้ว่ามีทั้งพลังแล้วก็ดีไซน์ที่พัฒนาจากของเก่าขึ้นมากเลย ในขณะที่ของเก่าเนี่ยมันจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 100 ต่อ monster เครื่องจักรบนสนาม 1 ตัวนะฮะ แต่ว่าไอ้ร่าง Perfect เนี่ยมันจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800 ต่อ monster เครื่องจักรใบอื่นบนสนามนะฮะทำให้การ์ดนี้เนี่ยสามารถที่จะ boost พลังโจมตีสูงๆได้ไม่ยากเลย ยิ่งถ้าหากว่าเรากางไอ้ Clockwork Knight เนี่ยที่ทำให้ monster ทุกใบบนสนามกลายเป็นเครื่องจักร ผมบอกเลยว่าเจ้าเนี่ย boost พลังเกิน 4-5 พันได้ไม่ยาก น่าเสียดายตรงที่ว่าการ์ดมันเก่าแล้วฮะ มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพลิกแพลง แล้วก็การ์ดเสริมเฉพาะก็ไม่มีด้วย แต่ว่าความเท่เนี่ยเอาใจผมไปได้เลยฮะ ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 5 นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือคาชทิละอไลส์ฮาร์ดผมบอกเลยว่าผู้เล่นหลายคนเนี่ยคงจะเบื่อหน้าไอ้นี่ไม่มากก็น้อย เนื่องจากว่าไอ้อไลส์ฮาร์ดเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่พี่แกปรากฏตัว นั่นหมายความว่าสุสานเนี่ยมันได้หายไปละการ์ดทุกใบหลังจากนี้ มันจะออกจากเกมแทนถ้าหากว่าลงสุสานตราบที่พี่แกหงายหน้าอยู่บนสนามนะฮะ ถ้าหากว่านั่นมันยังไม่ลำบากพอมันก็ยังมีของแถมให้ เพราะว่าทุกครั้งนะฮะหากมีการ์ดถูกนำออกจากเกมเนี่ยพี่แกสามารถที่จะดึงเอาการ์ด1ใบเนี่ยไปเป็น overlay ได้แบบหน้าตาเฉยเลย และพี่แกก็ยังมี Quick Effect สุดแสบอีกอย่างนั่นก็คือ turn ละครั้งนะฮะสามารถที่จะถอด overlay จากตัว 3 ใบ เพื่อ banish การ์ด1ใบบนสนามในสภาพคว่ำได้ เรียกได้ว่ามันเป็นฝันร้ายของ deck อย่างเทียร์เมนต์อย่างแท้จริงเลย กูอยากจะถมสุสานกลับกลายเป็นว่ามันไม่มีสุสานให้ถมนะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าดีไซน์ของ Arise Heart เนี่ยมันเท่นะฮะ เป็นสีแดงอมม่วงดูลึกลับน่าเกรงขาม แล้วก็มาพร้อมชุดนักรบที่ดูมีสไตล์นะฮะ แล้วก็ออกแบบตัวเนี่ยให้เหมือนกับนักรบเครื่องจักรเป็นครึ่งมังกรด้วย เรียกได้ว่าเจ๋งมาก ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 4 นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ Surgical Striker เรียกสั้นๆว่าแฮม พี่แฮมนะ ฟังดูน่ารักน่ากินมากสำหรับการ์ดใบนี้นะเป็นการ์ดของ clan น้องเรนะฮะพวก Sky Striker ดังนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในใบที่น่าควรจะมีติด deck ไว้ เนื่องจากว่ามันทำหน้าที่คล้ายกับไคจูนะฮะ หากว่าเรามีการ์ด Sky Striker Ace Monster บนสนาม เราสามารถที่จะอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้ลงบนสนามฝ่ายไหนก็ได้นะฮะด้วยการบูชายัญ monster บนสนาม 1 ตัว แล้วก็เพราะว่าเอฟเฟกต์นี้แหละมันเลยทำให้การ์ดนี้สามารถที่จะฝ่า board negate ได้ค่อนข้างไม่ยากสักเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้าหากว่าการ์ดนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้นะฮะเราจะสามารถทำลายการ์ด1ใบบนสนามอีกฝ่ายได้ฟรีเต็มๆนะฮะเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยมีไว้ติด deck Sky Striker เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะเพราะว่ามันทำให้บอร์ดของเราเนี่ยพอที่จะฝ่าบอร์ดหนาๆได้ง่ายขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ดูไอ้เขาแหลมๆบนหัวนะทิ่มใครเนี่ยคือตายแน่นอนเอาไปเลยที่4ฮะเนื่องจากเขาแหลมๆนี่แหละทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่3นะฮะซึ่งนั่นก็คือไดตรอนเมเทโอนิสดากอนิสนะฮะหรือว่าไดตรอนเมเทโอนิสโดราเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการ์ด clan ของไดตรอนเนี่ยมันสวยทุกใบนะฮะ โดยเฉพาะลูกพี่เมเทโอนิสของเราเนี่ย คือดีไซน์มันเป็นมังกรเครื่องจักรที่ดูเท่แล้วก็อาวุธแม่งมาครบเลย จนถึงขนาดตัวเกมเนี่ยยังเอาไปเป็นวอลเปเปอร์พื้นหลัง โอ้โห ถ้าขนาดเนี้ยมันจะไม่ติดได้ยังไงเมเทโอนิสนะฮะนั่นมีความสามารถที่จะป้องกันตัวเองจากการโดน target ด้วยเอฟเฟกต์ของ monster อีกฝ่ายก็เรียกได้ว่ามีการป้องกันตัวในระดับหนึ่งนะฮะแถมถ้าหากว่า มาจากการอัญเชิญโดยการใช้วัตถุดิบที่เลเวลรวมกันแล้ว 2 หรือต่ำกว่า การ์ดนี้จะสามารถโจมตี monster ที่มาจากการอัญเชิญแบบพิเศษได้ทุกตัวตัวละครั้งนะฮะ แล้วก็ใน turn ของอีกฝ่าย Quick Effect เราสามารถที่จะ banish monster จากสุสานเรานะฮะ ที่มีพลังโจมตี 2,000 หรือว่า 4,000 ก็ได้คือแบบถ้าหากให้ดีก็คือ 4,000 ไปเลย เพื่อทำการ target การ์ดหงายของอีกฝ่ายนะฮะ แล้วก็ส่งมาลงสุสานแบบดื้อๆ1ใบต่อพลังโจมตี 2,000 ที่เรา banish ไปนะฮะ การ์ดนี้สามารถที่จะขัดจังหวะอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดีเลย มันจึงเป็น monster ที่มีความป่วนไม่น้อย แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยหรูแล้วก็เก๋แล้วก็ทันสมัยมาก ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 2 นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือตีเลียนคิงเลกูลุสนะฮะ สุดยอด monster เลยที่สามารถที่จะนำไปเล่นกับ deck เครื่องจักรไหนก็ได้ พาไปได้หมดนะฮะ นอกจากจะอัญเชิญง่ายแล้วเอฟเฟกเนี่ยก็ถือว่าดีนะฮะ เราสามารถที่จะอัญเชิญพี่แกได้จากการ target monster ที่ติดชื่อตีเลียน หรือว่า monster เครื่องจักรในสุสานเราหนึ่งใบนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถอัญเชิญพี่แกจากบนมือแบบพิเศษได้ แล้วก็ monster ที่เรา target เนี่ยมาสวมใส่เป็นการ์ดสวมใส่นะฮะ และเมื่ออีกฝ่ายเนี่ยสั่งใช้งานการ์ดหรือว่าเอฟเฟกนะฮะ Quick Effect เราสามารถที่จะส่ง monster ตีเรียนจากบนมือหรือว่าสนามลงสุสานเพื่อ negate ผลนั้นได้นะฮะ เรียกได้ว่านอกจากจะเป็น monster เครื่องจักรที่โคตรเท่ละเอฟเฟกก็ถือว่ายังดี แล้วก็สามารถที่จะเสริมบอร์ดเผ่าเครื่องจักรไม่ว่าจะ clan ไหนก็ช่างให้หนายิ่งขึ้นได้ระดับหนึ่ง หากใครนะฮะเล่น deck เครื่องจักรแล้วไม่รู้ว่าเอ๊จะใส่การ์ดเสริมอะไรเข้าไปใน deck ดี ผมบอกเลยว่าไอ้ตีเลียนคิงเลกูลุสเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมแนะนำนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 1 กันแล้ว ซึ่งนั่นก็คือ Divine Arsenal Double A Zeus Sky Thunder สุดยอด monster เครื่องจักร Exceed ที่สามารถที่จะพกไปได้แทบทุก deck เลยฮะ ขอแค่มีมอน Exceed ให้ใช้ก็พอก่อน เมื่อ monster Exceed ของเราเนี่ยได้ทำการต่อสู้ใน turn นั้นนะฮะ เราสามารถที่จะให้ใน main phase 2เนี่ย อัญเชิญพี่แกเนี่ยลงไปทับได้เลย เออ เอาเรียกได้ว่าโอนวัตถุดิบมาให้พี่แกด้วย แล้วก็พี่แกเนี่ยมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ล้างสนามที่แบบโคตรโหดเลย ด้วยการถอด overlay แค่ 2 ใบจากตัวนะฮะ เพียงเท่านั้นการ์ดใบอื่นบนสนามทุกใบ ยกเว้นตัวของเซอุสจะถูกส่งลงสุสานทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นหากใช้เซอุสถูกจังหวะเนี่ย การ์ดนี้สามารถที่จะพลิกจากแพ้เป็นชนะได้เลย แล้วก็ถ้าหากว่ากลัว overlay จะหมดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกังวลสักเท่าไหร่นะฮะ นั่นก็เพราะว่า turn ละครั้งเนี่ยถ้าหากว่ามีการ์ดใบอื่นนะฮะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือว่าผลของการ์ดด้วยการ์ดอีกฝ่ายนะฮะ เราสามารถที่จะนำเอาการ์ดที่โดนทำลายใบนั้นหนึ่งใบ มายัดเข้าตัวเป็น overlay ได้ เรื่องความเท่ของพี่แกเนี่ยผมว่าสุดๆแล้วนะ ถ้าหากว่าใครดูคลิปฉลอง 25 ปีของโคนามิเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าพี่แกเนี่ยปล่อยของแบบเท่มากแล้วก็มาพร้อมเพลงที่จะโคตรมัน พี่แกนี่แหละที่แบบควรจะเป็นอันดับหนึ่งแล้ว และที่ผมชอบเลยก็คือพี่แกเนี่ยจะมีมีมที่ว่าเมลฟี่เนี่ยกลายร่างเป็นเซอุสได้นะฮะ และก็แน่นอนว่าคนทำคลิปฉลองเนี่ยเหมือนจะ get มุกแล้วก็ไม่ตกข่าวก็เลย ตอนที่ตัดคลิปจากตอนเมลฟี่มาเป็นเซอุสเนี่ยคือทุกคนก็เลยจำได้เลยว่าเออใช่ บางทีเนี่ยน้องกูเตอร์ของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นเซอุสแฝงตัวอยู่ก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ 10 อันดับการ์ดเครื่องจักรสุดเท่ของเราในวันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ